พระโสณภิตะ เถระ ระลึกชาติในอดีตได้ถึงห้าร้อยกัปอย่างรวดเร็ว เหมือนนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนเดียว เอตทัคคะ ในทางระลึกปุพเพนิวาสานุสติญาณ พระโสภิตเกิดในตระกูลพราหมณ์เมืองสาวัตถี ชื่อบิดามารดาของท่านไม่ปรากฏ เมื่อท่านเจริญเติบโตขึ้นได้ศึกษาศิลปวิทยาคือวิชาไตรเพทตามลัทธิพราหมณ์ ต่อมาท่านได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาที่พระเชตวันมหาวิหาร ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส กราบทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัย ครั้นได้อุปสมบทแล้วท่านศึกษาพระกรรมฐาน บำเพ็ญสมณธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานนักก็สำเร็จพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งสี่ประการได้แก่ หนึ่ง อัตถปฏิสัมภิทาปัญญาอันแตกฉานในอรรถผล สอง ธรรมปฏิสัมภิทาปัญญาอันแตกฉานในธรรม เหตุ สาม นิรุตติปฏิสัมภิทาปัญญาอันแตกฉานในนิรุต ภาษาที่จะพูดให้คนอื่นเข้าใจ สี่ ปฏิภาณปฏิสัมภิทาปัญญาอันแตกฉานในปฏิภาณ การโต้ตอบ นอกจากนี้ท่านยังมีปกติสั่งสมวสีห้าประการคือความชำนาญแคล่วคล่องใน ปุพเพนิวาสานุสติญาณได้แก่ ญาณเป็นเครื่องระลึกชาติในอดีตได้ วสีห้าประการได้แก่ หนึ่ง อวัชนวสีความชำนาญในการนึก สอง สมาปัตนวสีความชำนาญในการเข้า สาม อธิฐานวสีความชำนาญในการหยุด สี่ วุฏฐานวสีความชำนาญในการออก ห้า ปัจจเวกขณวสีความชำนาญในการพิจารณา ท่านได้รับยกย่องในทางระลึกปุเพนิวาสานุสติ ด้วยความชำนาญแคล่วคล่องดังกล่าวนี้ ครั้งหนึ่งท่านนั่งพิจารณาการระลึกชาติในอดีตของตนเอง ได้มากมายหลายแสนชาติแล้วเกิดปิติโสมนัสว่า เราเป็นผู้มีสติปัญญา ระลึกชาติในอดีตได้ถึงห้าร้อยกัปอย่างรวดเร็ว เหมือนนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนเดียว ทั้งนี้ก็เพราะเราเจริญ สติปัฏฐานสี่ โพชฌงค์เจ็ด และมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ท่านเป็นพระขีณาสพผู้ประเสริฐเลิศด้วยความรู้ความสามารถ พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องว่าท่านเป็นผู้มีความสามารถ ในการระลึกชาติได้เสมอกับพระองค์ และทรงแต่งตั้งให้เป็น เอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางระลึกปุพเพนิวาสานุสติญาณ ท่านดำรงอายุสังขาร ช่วยกิจการพระพุทธศาสนา สมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน